สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามคือชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามชนโหน่งบางทรายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาสอวิมลรัตน์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสามลดไปคนละหนึ่งปอนด์นะครับแต่ว่าลดครั้งเดียวผ่านเลยนะครับต้องบอกว่าศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับนักมวยทุกคนนะครับลดผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเหยียบตาชั่งก็ลดกันคนละหนึ่งรอบ ก็ผ่านเรียบร้อยทุกคนแล้วนะครับประมาณไม่ถึงเจ็ดโมงเช้านะครับนักมวยทุกคนของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้ลดน้ำหนักผ่านหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าน้ำหนักวันนี้ของศึกจ้าวมวยไทยมาดีแทบจะทุกคนเลยนะครับ คู่นี้นะครับสรีระส่วนสูงความสูงความยาวก็ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามชนจะดูเลยจะดูลอยกว่านิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับฉลามชนนี้เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โหน่งบางทรายนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีทางด้านเซียโหน่งนะครับนอสงวนพงศ์นะครับนายสุพจน์สงวนพงศ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงมาศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้สองไฟนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรกระเพาะขุนพลแดนใต้นะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวานี้เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชฟิตซ้อมอยู่ที่นายเอท่าศาลานะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีนายกเอนะครับ พินันชาวลิตนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงตีนหน้าเร็วนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนคุณเดชสอวังเสือที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับจะดูได้เปรียบครับเพราะว่าสะดุดแพ้เพียงไฟเดียวนะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับชนะคะแนนคุณเดชสอวังเสือหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยนะครับโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินไฟล่าสุดนะครับ คู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามชนเป็นต่ออยู่ในราคา ห้าต่อสี่นะครับดูว่าสรีระส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับสถิติการชกมวยก็ชกมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะชกมาเยอะกว่าสรีระส่วนสูงก็ดูได้เปรียบได้ลอยได้สูงกว่าด้วยนะครับเรทจึงเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามชนโหน่งบางทรายเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามชนโหน่งบางทรายครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงสี่พลังมา หนึ่งร้อยหกจุดหก นะครับขาดไปจุดสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์แบงค์นะครับมา หนึ่งร้อยหกจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับขาดไปคนละนิดคนละหน่อยทั้งคู่นะครับคู่ที่สรีระส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็อาจจะ ดูใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายนะครับถือว่าปัดหัวตัวเท่านะครับทางด้านฝ่ายแดงสีพลังนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อคุมพกันนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับมีคมเพชรลูกพระบาทนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าเสียบแหลมยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ชนะหนึ่งไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟต์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนยกมณีสนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมเดิมทีก็จะฟิตซ้อมอยู่ที่สอสุขสมนะครับแล้วก็ไปฝากปล้ำฝากซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็มีคุณ วรรณรัตน์สุขสมนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านซุปเปอร์แบงค์นะครับ ซุปเปอร์แบงค์นี่ก็เป็นขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นขวางแทงแรงแต่ว่าฟอร์มหลังๆก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่แพ้รวดมาทั้งสามไฟต์เลยนะครับล่าสุดก็แพ้แพ้คะแนนไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ด้วยนะครับแพ้ให้กับไฟพยัคฆ์ก็ไม่ได้แชมป์มาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแพ้รวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งเกิดแล้วก็เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองให้ได้นะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสามไฟต์หลังสุดนี่ยังมีชนะหนึ่งไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้แพ้รวดมาทั้งสามไฟต์เลยสามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านะครับ คู่นี้เรทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับต้องบอกว่าไม้แรกเลยนะครับเรทก็อาจจะมีการปรับขยับขึ้นและขยับลงได้นะครับขึ้นอยู่กับอัตราการแทงนะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับหลังชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับก็สรีระส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆดูว่าทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูหนักกว่านะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับฟอร์มดูดีกว่านิดๆนะครับแล้วก็น้ำหนักปล่อยๆก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมไปได้แบบสนุกนะครับเรทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดง สี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นมินิมัมเวทร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก็คือเพชรกิติเฟียสปทุมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนนะครับไฟนี้น่าจะใช้สีเสื้อสจโต้งปาจีนนะครับเดิมๆก็จะมีตีน้อยคชินนะครับชอโชคเจริญการช่างนะครับแต่ว่าวันนี้ใช้สจโต้งปาจีนนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกิติมาหนึ่งเก้าสิบ เก้าสิบเก้าจุดแปด ขาดจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิก็มา หนึ่งร้อยจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกิติเจ้าของแชมป์จะดูเหลื่อมๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรกิตินี่ก็เป็นนักชกจากนครราชนครราชสีมานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเฟียสปทุมนะครับอยู่ที่ปทุมธานีนะครับมีทางด้านเสี่ยเฟียสปทุมนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับเปิดเกมปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับสี่ไฟหลังสามไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสี่ไฟเลยนะครับสี่ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะรวดนะครับล่าสุดมีชนะคะแนนธนูเงินเกียรติชาติชนันที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับสองฟอร์มสดนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์สี่ไฟหลังสุดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมินะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับดาร์บี้ไฟเมืองโคราชนะครับคู่นี้นะครับปัจจุบันทางด้านเสือภูมิก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีสจโต้งปาจีนนะครับชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าอาชีพเปิดเกมป้อมฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับฟอร์มสดไม่แพ้ไก่ไม่แพ้กันเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็สิบสองไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรสามโคกเด็ดเพชรสีทองนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับก็ดูว่าฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่สิบกว่าไฟและยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่พอพิสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึงสามไฟเลยนะครับนั่น น่าจะเป็นช่วงรุ่นเล็กๆเด็กๆเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับสามไฟที่พบกันก็เป็นทางด้านเพชรกิตินะครับที่ชนะสองแล้วก็เสือภูมิชนะหนึ่งไฟนะครับเท่ากับว่าสถิติของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับ คู่นี้นะครับสรีระส่วนสูงนี่ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงร้อยกว่านิดๆนะครับ น้ำหนักชกมาก็ทางด้านฝ่ายแดงชกประมาณหกสิบฝ่ายน้ำเงินชกมาเป็นร้อยนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับประมาณห้าสิบนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดน้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงจะดูหนักกว่านะครับแต่ผมชอบไปที่ฟอร์มร้อนแรงของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนนะครับสิบสองไฟไหลพ่ายเลยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นเอาชนะแล้วก็ทำสถิติชนะคนละสองไฟไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดมินิมัมเวทร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้เลทหลังจากชั่งไม้แรกเลยนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับคู่นี้เรทเปิดผู้ท้าชิงเป็นต่อสิบเก้านะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนนะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆอาจจะดู เบากว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าฟอร์มนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือหลายเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรกิติเฟียสปทุมนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดมินิมัมเวทร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับเลดหลังช่างเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินเสือภูมิสจโต้งปาจีนไปต่อสิบเก้าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับวันนี้น่าจะใช้สีเสื้อเพชรภูมิมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตนอนาคสุวรรณนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงสมานน้อยมา หนึ่งร้อยจุดแปด ขาดจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตมาหนึ่งร้อยสองลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยจะดูเหลื่อมๆนะครับ สมานน้อยนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรภูมิมวยไทยที่จังหวัดกระบี่นะครับมีทางด้าน คุณปิยพงษ์เพชรแขกนะครับเป็นคนดูแลเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับขวาคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็แพ้สองนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งฝ่ายนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงสมานน้อยนี่ไปชกที่สุราษฎร์ธานีนะครับแพ้คะแนนจักริดเทพยุทธวิเทพพิชัยยุทธมานะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่นอนาคสุวรรณนะครับสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับแล้วก็มีทางด้านคุณบอลนพชัยนาคสุวรรณนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมสาดแข้งล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูดุดันหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็ชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้เช่นเดียวกันนะครับสามฟอร์มหลังสุดทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรมรกตก็แพ้คะแนนให้กับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับสรีระส่วนสูงก็ทางด้านฝ่ายแดงจะดูสูงกว่าลอยกว่านิดๆนะครับสถิติการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกห้าสิบน้ำเงินชกสามสิบน้ำเงินทางด้านฝ่ายแดงจะชกเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงนะครับสี่สิบสี่ฝ่ายน้ำเงินสี่สิบสามนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูหนักกว่าด้วยนะครับเลทหลังช่างนะครับไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยเป็นต่อสามสองนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับใหญ่ยาวกว่าน้ำหนักปล่อยๆหนักกว่านะครับแล้วก็ชกมวยมาเยอะกว่าด้วยถึงแม้ว่าฟอร์มจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยครับเลทหลังช่างนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเป็นต่อสามสองชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเลทเปิด ห้าสี่ ที่ฝ่ายแดงฉลามชนโหน่งบางสายนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามชนโหน่งบางสายนะครับสถิติการชกมวยดูชกมาเยอะกว่านะครับแล้วก็สรีระก็ได้ลอยกว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามชนโหน่งบางสายเลทหลังช่างเป็นต่อ ห้าสี่ ครับ คู่ที่สองนะครับก็ชอบไปเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับ ดูว่าสรีระส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับสี่พลังจะดูหนักกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันเลทหลังชั่งเป็นต่อ ห้าสี่ คู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงเสือภูมิต่อจต้งปาจีนนะครับเป็นต่อสิบเก้าใกล้เคียงกันนะครับคู่คีสูสีคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือภูมิสจโต้งปาจีนครับ และคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนะครับเลทเปิดสามสองอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับดูว่าใหญ่ยาวกว่านะครับชกมวยมาเยอะกว่าน้ำหนักปล่อยๆหนักกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยนะครับเลทหลังชั่งไปต่อสามสองครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สี่นี่เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ